สวัสดีครับ วันนี้ผมน้องพีร้าน P Motorbike นะครับ วันนี้ผมมากับโซฟาเคลื่อนที่ชั้นเยี่ยม แล้วต้องบอกเลยว่ามีเงินก็ไปซื้อป้ายแดงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะ ไม่ได้นำเข้าแล้วนะครับนั่นก็คือ Suzuki Burgman 650 cc นะครับ ต้องใช้คำว่า 650 cc ผมบอกเลยสกูตเตอร์เคลื่อนที่ชั้นเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีแบรนด์ไหนมาเปรียบเทียบในความเป็นสกูตเตอร์ touring ได้ ในต้องบอกว่าใน segment นี้ดีกว่าครับ ถ้าไม่เอาเฉพาะรถ Japan นะครับ รถญี่ปุ่นนะผมบอกเลยว่านี่คือแบบ big scooter ที่แท้ true นะครับ มาแล้วเรามาดูกันนี่เดี๋ยวผมดูว่าเอ้ากระจกพับ อ๋อเป็นไงรถติดเหรอ นี่ครับ พับกระจกพับไฟฟ้า พับไฟฟ้าไม่พอ นี่คิวไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า นี่ผมบอกเลย แล้วรถคันนี้วิ่งมาไม่เยอะด้วยครับ รถปี 2019 นะครับ จด 19 สภาพนี่ผมบอกเลยมาไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ดูสภาพนี่ดูชุดสีนี่ clean clean เลยนะฮะ clean clean เลยครับ มีไฟสปอตไลท์มาให้คู่หนึ่งสามารถเปิดเปลี่ยนเลนได้เลนนี่เลนเหลือง ถ้าอยากได้ขาว ถ้าอยากได้ขาวถอดออกเดี๋ยวนี่ครับ แต่ถ้าไม่ชอบปิดไว้ ปิดไว้ครับ ถ้าฝาเลนเนี่ยไม่ใช่รอยล้มนะ ฝาเลนที่เป็นรอยถลอกเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยติดอยู่ข้างบนแล้วมันโดนตรงนี้ เปลี่ยนเราก็เลยเปลี่ยนลงมาข้างล่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของจานเบรกเต็มยางใหม่ นี่ ไฟหน้าก็เปลี่ยนเป็น LED ให้แล้วนะครับ นี่มาไล่มาดูด้านข้างนี่ครับ รถสกูตเตอร์ชั้นเยี่ยมเดินทางนี่ผมบอกเลย โคตรนิ่มนะครับ ขี่โคตรดีอัตราเร่งนี่ผมบอกเลยว่า ความใหญ่นี่ไม่ได้มีผลเลยนะครับ ท่อผ่ามาแล้วเสียงนุ่มมาก ทะเบียนอย่างสวยครับ 9กไก่ยอหญิง 9898 ให้ไปเลยครับ ไม่ถอดนะครับ สวยๆ ทะเบียนสวยๆ แบบนี้ครับ มาดูรอบคันเลยครับ รอบคันนี้ โห บอร์ดนี้เปิดนิดนึงนะ ผมขึ้นไปนั่งเมื่อกี้นี่ ดูครับ บอร์ดอย่างสวย นี่ครับ ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยเลยครับ ขออนุญาตนะฮะ มีตีนเป็ดมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ตีนเป็ดนี่เป็นของวีตอมมาใส่นะฮะ เพิ่มความมั่นคงขาตั้งคู่มีให้ นะครับ มาฟังเสียงเครื่องกัน แล้วก็ดูเลขไมล์ นี่ครับเลขไมล์ วิ่งมาเพียง 32,000นะครับ ไมล์แท้ยืนยันการันตีแท้ 100% นะครับ มีประกันเครื่องยนต์ซ่อมศูนย์นะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 1 ปีนะครับ เหมือนใกล้เงื่อนไขใกล้เคียงกับซื้อรถป้ายแดงนะครับ ใช้รถแบบสบายใจอุ่นใจนะครับ มีบริการหลังบ้านคอยดูแลนะครับ หายห่วงมาฟังเสียงเครื่องกัน นี่ครับกำเบรกมือแล้วนะครับโอ้ยดูสิ เสียงท่อโคตรดีอ่ะ ดูดิท่อ นี่ดูรอบหน่อยดูรอบหน่อย นี่เขามาดูรอบหน่อยครับ ดูรอบหน่อยครับ อ๋อแล้วที่สำคัญนะผมบอกเลยนี่มีโหมด power mode มีโหมด D โหมด M up down ได้โอ้โห ผมบอกเลยว่า ไปเดี๋ยวตากล้องไปดูกับผมเลยดีกว่า นี่ไม่ต้องห่วงครับคลิปนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแบบเปิดคันเร่งให้แบบเต็มข้อเลยตากล้องไม่ตกแน่นอนมีพิงท้ายนั่งโคตรสบายพิงท้ายศูนย์ด้วย นะครับ นั่งบายไหมครับ เอา power mode เลยดีกว่า นี่นั่งสองนะเดี๋ยวกลางกระจกมาบ นี่รถสกูตเตอร์จริงหรือเปล่าเนี่ยครับ engine brake หนักแน่นขึ้นเขาลงเขาสบาย นี่ครับเปลี่ยนเกียร์ D นี่ครับเข้าเป็น manual mode นะฮะ นี่ครับมี Tiptronic ให้ด้วยครับ Tiptronic ได้ด้วยยังไงเกียร์สอง โอเค เพราะฉะนั้นขึ้นเขาลงห้วยไม่เป็นอุปสรรคแน่นอนครับ แต่ถ้าใครหาอยู่อยากได้สภาพใกล้เคียงป้ายแดงต้องหาคันนี้เลยครับของระบบไฟนะครับ ไฟสปอตไลท์เป็นสวิตช์แยกแบบนี้นะฮะ นี่ครับแล้วก็ไฟสูงผมบอกเลยว่าเวลารถเดินทางไกลเนี่ยฟังก์ชันนี้ใช้ได้ผลไฟสูงต่อคู่สปอตไลท์นะเผื่อรถปาดหน้าหรือรถออกกระทันหันเนี่ยครับปั๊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 บ ไฟสูงนี่ครับ พับกระจกใช้ได้ครบไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่ครับใช้ได้ครบ เบรกหลังฮะ เบรกมือครับเบรกขออภัยครับเบรกหน้า แล้วก็เบรกหลังใช้ได้ครบ แล้วก็ตัวนี้ มีเบรกมือด้วยนะครับนี้ต้องใช้นะเบรกมือนี่เบรกมือ ปลดครับนี่ โหอย่างกับรถยนต์เก๊ะนี่ เก๊ะเก็บของ
ล็อกได้ด้วย
นี่ที่เก็บของครบฟังก์ชันครบแบบนี้ห้ามช้าห้ามพลาดนะครับมาผมเปิดราคานะครับขออนุญาตเปิดราคาแบบเราๆแบบแต่ต้องขออนุญาตให้สมเหตุสมผลกับสภาพนิดนึงนะครับผมขออนุญาตเปิดราคาเพียง 205,000 บาทนะครับย้ำนะครับ 205,000 บาทมีรับประกันเครื่องยนต์นะครับ ให้1ปีนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดอายุสัญญานะครับ ห้ามช้าห้ามพลาดนะครับสภาพดีๆแบบนี้หาไม่ได้บ่อยๆเลื่อนให้นิ้วสากก็หาไม่เจอครับเบอร์ผมครับ 0625091529 ครับยินดีรับสายและให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ